พระราชวังคย็องฮี คยองฮีกุง หรือพระราชวังคย็องฮี เป็นหนึ่งในห้าพระราชวังที่สำคัญที่สุดของราชวงศ์โชซ็อนและเกาหลี ปัจจุบันตั้งอยู่ที่โซล ประเทศเกาหลีใต้ สร้างในช่วงราชวงศ์โชซ็อนตอนปลาย และพระราชวังแห่งนี้ได้เป็นพระราชวังแห่งที่สองขององค์พระมหากษัตริย์ โดยพระราชวังแห่งนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของโซล จึงเรียกว่า ซอกวอน หรือพระราชวังตะวันตก โดยตั้งแต่รัชกาลพระเจ้าอินโจถึงรัชกาลพระเจ้าซอนจง เป็นเวลา 10 รัชกาลที่ประทับที่นี่